สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมบิลไรเซอร์ไม่ใช่ <laughs> อยู่ผมชีวานะครับ ก็มีคนขอให้ผม cast Contra Original นะครับ ภาคแรกแบบนี้แหละ ก็นะ ไม่ได้เล่นนานแล้วก็จัดไปนะครับ แล้วผมไม่รู้ว่ามันจะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่า แต่โดนก็ช่างหัวมันนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ลิขสิทธิ์ร้ายแรง ลิขสิทธิ์อ่า third party content เฉยๆ เขาจะได้รายได้จากคลิปนี้นะครับ แล้วผมก็ไม่ได้นั่นเอง <laughs> ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเล่นเกมสนุกสนุกเฮฮาไป ครับ ไม่ได้แดก ไม่ได้แดกนะครับ อืม โอเค ไม่ยิงอ่ะขี้เกียจนะครับ speedrun แม่งเลย เป็นการเล่น speedrun ที่กวนตีนมาก เกือบไปแล้วมัวแต่พูด เฮิบ เฮิบ โอเค เยี่ยม กูดกูดกูด จะพยายามไม่ตายนะครับ อืม แต่ก็ แต่ก็จะตายอยู่ดี อ้าว ไม่ทัน แต่ก็จะตายอยู่ดีนั่นแหละ เชื่อผมเถอะ ไอ้บอกว่าจะไม่ตายเนี่ย ก็ตายตายกันอยู่ดีนั่นแหละ โอเค <laughs> ได้อัพมาตัวหนึ่ง เยี่ยม go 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 ด่านสอง วันนี้จะรวดเดียวจบนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะ มันจะกี่นาที ตืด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 เพลงที่คุ้นเคยนะครับ ไม่ ไม่ได้แดก ไม่ได้แดก โอเค เดี๋ยวเรารอเอาปืนอาก่อนแป๊บหนึ่ง เยี่ยม แค่นั้นแหละ แล้วเราก็จะเฉิดฉาย ก็ยาวๆไปนะครับ ได้ปืนอาแล้วก็ซิวๆชิวๆโอเค เก็บเรียบ เก็บเรียบ สบายสบาย แงด เอาไฟไม่ดูด เนี่ย ตัวไหนอีก อืม เอายิงทิ้ง ป้อมปืนก็ยิงทิ้งไปนะ อีกภาคนึงไม่น่าจะติดนะครับ Super C ไม่น่าจะติด แต่ภาคนี้ติดแน่ๆ ไอ้ลิขสิทธิ์เนี่ย แต่เถอะเล่นๆไปเถอะ ไม่ ไม่เป็นไรหรอกนะครับ เขาอาจจะแบ่งรายได้สักเล็กสักน้อยให้เรานะครับ แหม่อย่างกับมันจะได้เยอะ ได้เหรียญหนึ่งนี่ผมก็ว่าสุดยอดแล้วนะครับ เหรียญหนึ่งก็สามสิบบาท <laughs> แล้วเขายังลิดรอนรายได้ไปจากผมอีก my god เนี่ยบทเรื่องลิขสิทธิ์ทั้งนั้นซะงั้น โอเค หัวหน้า Boss of Steel นะครับ บอสเฉยๆ เยี่ยม เอาแม่งไม่พังอีก เอาแถมให้ทั้งนั้น โอเค เอายืนอยู่เฉยๆเนี่ย เอาไม่ไม่ไม่อยู่เฉยๆแล้วนะครับ เยี่ยม โอเค go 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 ก็ไม่ถือว่า speedrun นะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆแล้วกัน ถ้า speedrun มันจะเป็นการกดดันตัวเองเกินไปครับ โอเค Waterfall เสียงคีย์บอร์ดผมนี่อาจจะลั่นไปหน่อย แน่ล่วงล่วงล่วงแน่ล่วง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  โอเค ปงปืนก็ไม่เอาแล้วนะครับ ได้ปืนเนี้ยปืนเดียวพอ ผมกดเร็วไปหน่อยหรือเปล่าวะ คีย์บอร์ดมันลั่นๆยังไงไม่รู้ โอเค เงาไปเงาไป บาเรียบาเรียบาเรีย come on man โอ้โอ้เวนว่าจะไป ไม่เป็นไรโอเคปืนถั่วพ่อทุกสถาบันต่อไป โอเคยิงลอยนี่นะครับเอ๊บเอ๊บเอ๊บ อย่านะคนแบกกุ้ง ไม่รู้ว่ามันแบกกุ้งตรงไหนนะครับแต่เราก็เรียกมันคนแบกกุ้งอยู่ดี sniper โอเค เอสเยี่ยม one up กูดกูดกูด อย่ายิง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 เอ้ยเกือบคนแบกกุ้ง อืม โอเค คนแบกกุ้งนี่ก็กระโดดไปกระโดดมานะเฮ้บ เหยียบไป โห ทำท่าเดาพื้นตะกี้แล้วคิดถึงคุณกวางอินโซฟาเลยนะครับเดี๋ยวว่างๆชวนมา collab มา co-op กันบ้างดีกว่า น่าจะสนุกดีเคบอส ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ โหพังไปแล้วแขนหนึ่ง เฮ้ยเวรกรรม โอเคเยี่ยมแล้วก็มายิงเกาะข้างปากมันอย่างนี้ โอ้โหโดดไม่ได้นะครับโดดแล้วไม่ไม่โดน โอเคก็กัดข้างปากไปเรื่อยๆ เหลือสามตัวเหมือนเดิมอีกแล้ว โอเคดันซีเบสทู เบสทูด่านแรกไม่น่าจะมีอันนั้นนะครับไม่น่าจะมีปืน โอ้เวรกรรม เออเอาตายได้ไงวะ งงเลยนะครับ ไม่ได้ลุกขึ้นด้วยซ้ำตะกี้ โอเคช่างหัวมัน โตสตึกตึกโตสตึกตึกโต อ่าตรงนี้น่าจะเป็นปืน F นะครับซึ่งมันไม่ช่วยให้เอาอะไรเลยในด่านนี้ โอเคไปมึงปาไปเถอะระเบิดอะ ตึ๊ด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 เฮิบ เฮิบ ปริงปริงปริงโอเคแตกไปหนึ่ง มี มีปืนไหมเนี่ยตรงเนี้ย รอก่อนรอก่อนเผื่อมีเผื่อมี มีไหมเอ่ย มีนะครับโดนมาโดนปั๊บ L โอเคก็ยังเร็วกว่าปืน R ตะกี้แล้ววะ <laughs> เร็วกว่าปืนถั่วนะครับ โอเคเยี่ยม แต่ความจริงมันก็เท่ากับปืนถั่วสี่เม็ดนั่นแหละนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างเลยเพียงแต่มันเร็วกว่าเฉย ยิงแม่งปืน L นี่แหละงั้นนะ ปืนไหนก็ได้นะครับได้หมดถ้าสดชื่น มาน่าจะเป็น R นะ ยามเอา L ใส่ R นะครับจะเป็นยังไง อ่าโอเคได้วันอัพ โตสตึกตึกโตสตึกตึกโตสตึกตึกโตส เยี่ยม go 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 ไม่เล่นปืน S แล้วเล่นปืน L <laughs> คิดยังไงวะเนี่ย โอเคปืน L แม่งก็แรงแฮะ เอเบสทูมีปืน S ไม่ว่าจำไม่ได้นะครับแต่ก็ช่างหัวเถอะไม่น่าจะมีหรอก อย่าอย่าระเบิดมึงอย่า อ่าอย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 ่า โอเคเยี่ยม ตัวสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย อืมหมอบไว้หมอบไว้ หมอบไว้เป็นดีลูกปืนแม่งเต็มหน้าจอ โอเค L แม่ง reload ได้เรื่อยๆนะครับ ยิงจี๊ดจี๊ดจี๊ดอยู่ข้างหน้านี่แหละไม่ไปไหนมาไหน เวละเวละเวละ โอเคปลดโดดล่ม เอ้ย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 เกือบ โอ้โหไอตัวปืนออกมารอบสอง ไม่นะไม่นะไม่นะ เออ โดนมอก โอเค ตัวโดดล่มออกมารอบสองผมทำอย่างนี้ได้ยังไง โอเคลูกโป่ง จริงจังเกมมิ่ง จริงจังเกมมิ่ง โอเคเสร็จไปหนึ่งหัว ปืนถั่วเกมมิ่ง โอเคเสร็จไปอีกหนึ่งหัว เยี่ยมโดนอีกหนึ่งนัด โดนอีกสองสามนัด พังเรียบร้อยนะครับ จริงจังเกมมิ่ง อืมเหลือสองตัว ด่านห้าแล้ว Snowfield เพลงด่านนี้ก็สนุกมากนะครับ แน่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 ไม่ได้แดกไม่ได้แดก โอเคโอเคเยี่ยม ปืนอะไรปืน M ไม่เอานะครับ ให้ผมถือปืน M ผมถือปืนถั่วยังจะดีกว่าอีก แล้วคนแบกกุ้งแม่งยิงปืนเม็ดสีแดงมาด้วย โอเค จะปืนเม็ดแดงหรือเม็ดขาวกูก็ตายนัดเดียวกูตายอยู่ดีเลยเฮ้ย โอเค R Reload ไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะครับรู้แต่แม่งเราจะยิงเร็วขึ้น เดี๋ยวเราจะกลับมาควงปืน S เหมือนเดิมแล้ว ปืนอะไรวะตะกี้เนี่ยไม่ใช่ปืน R หรือเปล่าไม่ พลาดปืน R นะครับเซ็งเป็ดเลยโอเคไม่เป็นไร S เพียวนี่แหละดีแล้ว อย่าคนแบกกุ้งมึงอย่า รถถัง รถถังอะไรก็ไม่รู้นะครับ มึงเฉียดส้นตีนผมไปอีกสองมิลลิเมตรนะครับ <laughs> เกือบจะโดนส้นตีนผมอยู่แล้ว โอเคไม่ได้เล่นนานนะเนี่ย มีคนนึงบอกคิดถึงนะครับจัดให้ เยี่ยมคนแบกกุ้งมึงมึงวิ่งเร็วกว่ากูอีกนะเนี่ย แน่ มันยังยิงมาใส่ผมได้อีก โอเครถถังก็จะมายิงเฉียดนิ้วตีนผมไปอีกแล้วนะครับ เยี่ยม รถถังรอบสอง ก็น่าจะเจอบอสแล้วนี่หว่าโอ้โอ auto นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ auto สิเขาเรียกว่าเทอร์โบ จากปืน S ผมกลายเป็นปืน M ไปโดยปริยาย โอเคอ้าวเยี่ยม ระวังเปลวไฟนะครับไอเปลวไฟเล็กๆเนี่ยพิกเซลเดียวเราก็ตายหาได้ รัวสิรัวรัวเออพับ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  เกิดตรงไหนโอเคตรงนี้ เยี่ยม shot one shot kill ไม่ใช่สิ ทีเดียวตายนะครับมันไม่ได้หายตัว Energy Zone เพลงด่านนี้ก็มันอีกแล้วนะครับ จัดไปเอาไป อ้าว one up เยี่ยม ได้ one up ไว้ใช้อุ่นใจค่ะ ป้อมปืนแม่งยังเยอะ อ่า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 ตรงนี้ผ่านยังไงวะ เทคนิคนะครับเฮ้บ เยี่ยมนึกว่าจะไม่ผ่านซะแล้ว โอเคแวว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  เอาทีทีละขั้นทีละขั้นอย่ารีบอย่ารีบเอาสองขั้นเลยแล้วกัน แววแววแวว ไปไปเอออันนี้ก็ยิงใส่กำแพงไป ครับ อย่าล่วงเยี่ยม ปกติผมจะล่วงนะครับ แล้วก็มาเอาปืน บี กัน ครับเยี่ยม go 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 ยาวไปยาวไป ครับครับ วิ่งนะครับ เอวิ่งดีเอ วิ่งอย่างเดียวเลย เอ้ยแหลกแหลก โอเคถ้าตามสถิติแล้วเราจะวิ่งมาถึงนี่แหละหมดพอดีนะครับ แล้วก็จะมีป้อมปืนแถวๆนี้ สักป้อมสองป้อม ไม่มีแฮะบอสเลยนี่หว่า โอ้โหมึงเดินมาหากูเลยเหรอ เอ้ยบอสแม่งไม่ปล่อยดอกบัว <laughs> โชคดี ปกติมันต้องปล่อยดอกบัวก่อนนะครับสักสักดอกสองดอก โอเคเพลงเหมือนด่านแรกเลย Hunger Zone จึ๊บจึ๊บจึ๊บวันนี้ปืนอะไร เอ้าไม่ได้อยากได้ โตเอาไม่เป็นไรอืมอืมยิงลงไป อืม เอานี่ปืน อา เออโอเคเอา เอออย่างน้อยมันก็ดีกว่าปืน เอ็ม แล้ววะ เอาแม่งวิ่งชนหนามตายคนแบกกุ้งวิ่งชนหนามตาย เกลียวเกลียวเกลียว เร็ว ตรึดิวดิวดิวตรึดิวดิวดิว เอ้ยเร็วเอ้ยไม่โดน โอเคปืนปืนบี มาบาเลียมาเฮ้บ ชนนะครับวิ่งชนกระทั่งรถ ไม่แคร์สื่อ ไป go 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 ช็อตนี้เราขึ้นรถไปมันจะเร็วกว่านะครับ เยี่ยม เอ็ม เหรอ เอ็ม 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 กำ เอ็ม ก็ เอ็ม วะ เผอิญมันมาขวางทางพอดี อ่าไม่ได้ปืนด้วยนี่นะครับปืน เอ็ม กูฆ่าตัวตายเอาปืนถั่วมาดีไหมเนี่ย ชีวิตช่างน่าเศร้า เออเอาเอาเข้าไปกว่าจะจอดได้แต่ละประตู เออดีชีวิต แต่ถ้ายิงไว้ไกลๆแบบนี้ก็ดีโอ้โหจะรอดไหมเนี่ยปืน เอ็ม เนี่ยฮะ เฮ้ยไม่น่ารอดนะแบบเนี้ย เอ้ยรอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่ เออดีนะครับอยากตายพอดีเลย อย่าอย่าอย่าคนไปโอ้โหมึงโอ้โห เลิกยิงเถอะ แค่มึงวิ่งชนกูเฉยกูก็ตายแล้วมึงยิงได้อีกแบบนี้อีก โอเคเก็บด้านหลังก่อน ทันไหมเอ่ย ทันนะครับ อืมปืนถั่วผมเจอพิชิตด่านแปดได้หรือไม่ โอเคเหลือสี่ตัวเอเลี่ยน ลังเอเลี่ยนนะครับ ตึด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  ปืน เอ็ม นะครับไม่เอาปล่อยแม่งลอยไปกุ้งกรอบกุ้งกรอบในตำนาน โอเคเยี่ยม แรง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 โอเคยาวไป เฮ้บ ปุยไฟในตำนาน ได้อัพอีกแล้วเยี่ยม โอเคเก็บแม่งให้หมดปุยไฟในตำนานเนี่ย ไม่สนไปอย่างเดียว go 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 ไปละกู bye bye สวัสดีครับ ขี้เกียจยิงหัวมันแล้วนะครับไม่ไม่ยิงหัวมันละไปละ เดี๋ยวปุยไฟในตำนานมันจะพุ่งมา โอเคเอเลี่ยนโผล่มาหนึ่งตัว เอเลี่ยนหรือแมงมุมวะเนี่ย เอ้ยอย่ามาหยุมหัว โอเคเสร็จไปหนึ่งเสร็จไปอีกหนึ่ง และอ้าวกำ ตายซะเถิดทั้งนั้นอย่าอยู่เลย โอเคเยี่ยมได้กี่ตัวเนี่ย ห้าตัวหรือเปล่า เนี่ยมันไม่บอกด้วยแฮะมันต้องขี่ฮอกลับก่อน เออน่าจะห้าตัวหกตัวนี่แหละนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแหมรวดเดียวจบกันเลยทีเดียวอืมอยากให้ผมเล่นเกมเก่าๆอะไรอีกนะครับก็บอกได้เลยส่วนเกมใหม่ๆเนี่ยหลายๆคนขอมามันก็ ยังไงยังไงอยู่นะครับไอ้เมกาแมนสองนี่ก็ไม่รู้สิผมเล่นไปแล้วมันก็งั้นๆน่ะ ภาค X สนุกกว่าอีกนะครับแต่ ภาค X นี่ผมเล่นแม่งหมดแล้ว เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ หก นะครับเล่นมาหมดละ โอเคไม่เป็นไรแล้วเจอกันใหม่เกมหน้านะครับบายเย่วู้ฮู้